ลีใช้ชีวิตปกติได้หมดยังไปขึ้นเรืออยู่จนแบบท้อง ห้าหก เดือนยังไปเรืออยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ว่ายน้ำทุกอย่างปกติแต่สิ่งที่ลีระวังก็คืออะไรที่คนท้องไม่ควรอย่างเช่นไปกินแบบของอะไรที่มันแสลงมากๆที่เขาห้ามกันอย่างนั้นอ่ะเราก็ไม่ทานหรือว่าแบบไปทำอะไรที่เป็นแบบแรงๆกระโดดอันตรายอะไรที่รู้สึกว่ามันจะมีสิทธิ์กระเทือนที่จะอันตรายอ่ะอันนั้นอ่ะคือลีไม่ทำหาชื่อไม่เจอจนจนท้องแก่แล้วก็บอกพี่ฟุกมันไม่ได้แล้วลูกจะคลอดแล้วยังไม่มีชื่อเลยทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อะค่ะแล้วจนวันหนึ่งพี่ฟุกนอนอยู่แล้วพี่ฟุกก็แบบละเมอลุกขึ้นมาเลยนะเขานอนก่อนลีอะช่วงช่วงท้องยิ่งโดยเฉพาะท้องแก่จะหลับยากนอนหลับน้อย พี่ฟุกก็ เด้งขึ้นมานาตาชาลีก็อะไรอะพี่ฟุกนาตาชาลูกนาตาลีต้องชื่อนาตาชาแล้วก็นอนลงไป คือสรุปอะเขาละเมอว่าลูกต้องชื่อนาตาชาเพราะว่าเป็นลูกของนาตาลีก็คือเราก็คิดว่าเออสงสัยดวงเขาจะชื่อนาตาชาตอนแรกอะลีก็ไม่ได้เตรียมของน้องเลยนะจนท้องแก่แบบประมาณแบบแปดเดือนถึงจะเริ่มเตรียมนะคะตอนนั้นแบบจะสามเก้าวีคแล้วค่ะแล้วลีอะอย่างที่บอกว่ากะคลอดธรรมชาติเต็มที่หมอบอกว่าลี ลีต้องผ่าแล้วนะ เอากราฟมาให้ดูบอกกราฟอะมันต้องเป็นอย่างนี้แล้วอยู่ดีๆมันถึบลงต่ำมันอันตรายมากเพราะเราไม่รู้ว่าถ้าเขาขาดอากาศหายใจอ่ะน้องอาจจะไปเมื่อไหร่ก็ได้กดกราฟหลังจากนั้นอ่ะโอเคมันมีแค่ช่วงเดียวที่ดิ่งหมอเลยบอกว่ายังไม่ต้องทันทีเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้เช้าก็ได้จะได้มีเวลาเตรียมตัวตื่นเต้นมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรในห้องคลอดเอาลูกมาให้ดูพี่ฟุกก็อุ้มมาให้ดูอย่างเงี้ยค่ะ น้ำตาไหล ที่เขาอ่ะเอาลูกมาให้เราอุ้มในห้องพักแล้วก็มาให้นมครั้งแรกอันนั้นน่ะคือความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือลูกของเราเหมือนแบบมาอยู่ในอ้อมกอดจริงๆว่านี่คือแบบคนที่อยู่ในท้องเรามาเก้าเดือน จริงๆเกือบสิบเดือนด้วย ความรู้สึกโมเมนต์นั้นน่ะคือความรู้สึกที่แบบเนี่ยแหละ โมเมนต์แม่จริงๆพอเขาคลอดปุ๊บสรุปชื่อได้ปั๊บเตรียมของก็มาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะวุ่นวายนิดหนึ่งแต่ก็เรียบร้อยดีค่ะให้นมเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่เราต้องทำวันละหลายรอบแล้วทำทุกวันค่ะฉะนั้นเนี่ยเก้าอี้ที่สบายเนี่ยมันสำคัญมากมันก็ช่วยให้แม่ที่แบบว่าโอ้โหเหนื่อยกับการเลี้ยงลูกอยู่แล้วแล้วมานั่งให้นมแล้วมันแบบรู้สึกสบายเราก็รู้สึกว่าถ้าเราสบายลูกเราก็ต้องสบายไปด้วยเพราะว่าแบบมันก็จะรีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะบวกกับว่า La-Z-Boy มันจะโยกได้เราก็สามารถอุ้มแล้วก็แบบโยกไปด้วยได้อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เลยอะสิ่งที่ลีจะทำบนเก้าอี้ La-Z-Boy ก็คือให้นมบนเก้าอี้ La-Z-Boy แล้วก็มีเล่นกับเขาหรือว่าแบบอุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยเก้าอี้ La-Z-Boy ที่ว่าโยกได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ดีแต่แม่ที่นั่งสบาย แต่ว่ามันดีสำหรับเด็กในครรภ์ด้วย เพราะว่าการที่เราโยกโยกเขาตั้งแต่เขาอยู่ในครรภ์แบบเนี้ยจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึก balance ตัวได้เก่งกว่าเด็กปกติ มันไปช่วยในเรื่องการทรงตัวเวลาเขาคลอดออกมาแบบนี้ค่ะ เราก็รู้สึกว่าดีเนอะคือเหมือนกับอันเนี้ย พอเราคลอดออกมาแล้วเนี่ยทั้งสบายด้วยทั้งอุ้มกล่อมทั้งให้นมได้ด้วยยังไม่พอมันดีตั้งแต่ก่อนคลอดอีกที่แบบไปช่วยในการ balance เขาค่ะ La-Z-Boy อันนี้เหมือนเป็นของแม่เอาไว้แบบว่าให้นมกับอุ้มลูกอะไรเงี้ยเลยอะค่ะให้เขาอยู่ได้นานๆบางทีก็โยกไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือสบายทั้งแม่ทั้งลูก และลีก็ชอบมากเพราะว่ามันสามารถปรับยกขาได้ค่ะ อันเนี้ยที่ลีคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของ La-Z-Boy เลย เพราะว่าแบบยิ่งนั่งนานและยิ่งยกขาได้คือมันไม่เมื่อยอะ ถ้าอยากจะบอกก็คือบอกว่าจริงๆทุกอย่างอ่ะควรหาอะไรที่เราคิดว่าเหมาะกับตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแค่อยากจะกระซิบว่าไอ้ที่พูดไปอ่ะมันสำคัญมากๆจริงๆนะว่าคือเราเป็นแม่ที่เราอ่ะใช้ร่างกายเหนื่อยมากจริงๆและยิ่งตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์เนี่ยเราก็ต้องนั่งอะไรที่มันสบายอะค่ะ บวกกับพอคลอดออกมาปุ๊บเนี่ย ก็ยิ่งก็ยิ่งต้องสบายเพราะว่าอย่างอย่างยิ่งโดยเฉพาะถ้าหาเก้าอี้ที่จะเอาไว้เลี้ยงลูกหรือว่าให้นมเหมือนลีเพราะว่าถ้าคุณมีเก้าอี้ที่แบบสบายอ่ะมันมีชัยไปกว่าครึ่งจริงๆเพราะคุณต้องใช้มันเยอะมากแล้วคุณก็จะมีความสุขกับการที่เลี้ยงลูกเพิ่มเพราะว่าเราไม่ได้ลำบากเราสบายเราก็จะเอา energy ตรงนั้นน่ะไปทุ่มให้ลูกได้เพิ่มลีคิดว่าเป็นอะไรที่คิดถูกมากที่เลือก La-Z-Boy เนี่ยมาเป็นเก้าอี้ให้นมเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะมันเป็นเก้าอี้ที่เราใช้ได้ตั้งแต่เราตั้งครรภ์มันก็แบบสบายนั่งพิงสบายปรับได้จะองศาไหนก็ใช้ได้อย่างเงี้ยจนมาที่เราใช้ให้นมซึ่งเวลาเราให้นมอ่ะอย่างที่บอกว่าวันหนึ่งเราต้องให้นมหลายรอบมากแล้วรอบหนึ่งอ่ะนานมากฉะนั้นเราจะใช้ชีวิตอยู่กับเก้าอี้เนี้ยเยอะทีเนี้ยถ้าเป็นว่าเก้าอี้สบายอย่างเงี้ยค่ะเราก็เวลานั่งให้นมเราก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สบายเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากอะลีลีจะชอบเวลาให้นมมากเพราะแบบเราอยู่กับลูกเรามันเป็น connection และยิ่งเรามีความสบายด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบมีความสุขกับการให้นมบวกกับเราก็จะสามารถเอาเอาแบบพลังงานที่เรามีเนี่ยใส่ไปให้ลูกได้เต็มๆเพราะเราไม่ได้เมื่อยอยู่หรือเราไม่ได้แบบ รู้สึกว่าแบบการนั่งให้นมมันเมื่อยอะลีรู้สึกว่าการนั่งให้นมของลีมันสบายมากค่ะพอเขาหลับพอเราวางเขาแล้วคราวนี้ก็เป็นเวลาที่เราอ่ะจะได้ปล่อยตัวทิ้งตัวนะคะบนเก้าอี้ส่วนใหญ่ลีก็ ทิ้งตัวเลยแล้วก็ปรับให้มันเหมาะกับเราในเวลานั้นว่าเราอยากนอนเอนแค่ไหนก็ เอนนอนพักมองน้องไปอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็นั่งอยู่บน La-Z-Boy ฉะนั้นน่ะถ้าอยากจะบอกก็ก็ถ้ากำลังหาเก้าอี้ที่รู้สึกว่านั่งสบายจริงๆ แล้วรู้สึกว่าดีกับแม่และลูกอ่ะอยากให้เข้าไปดู La-Z-Boy แล้วก็ลองไปดูซิว่ามันเหมาะไหม มันมีหลายรุ่นนะ ก็ลองไปเลือกดูก็ได้ว่าคุณเหมาะกับรุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ